เวียดนามและจีนเตรียมกระชับความร่วมมือด้านการทหารและความมั่นคงทางทะเลผ่านการจัดการฝึกลาดตระเวนร่วมครั้งที่ สามสิบเก้า ในพื้นที่อ่าวเป่ยปู้หรืออ่าวตังเกียระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นต่อเนื่องจากการลาดตระเวนร่วมเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทั้งสองประเทศตกลงให้ดำเนินการปีละสองครั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการรักษาความมั่นคงในพื้นที่ทางทะเลที่ใช้ร่วมกันอ่าวเป่ยปู้ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญทางด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจโดยเฉพาะสำหรับจีนซึ่งมีท่าเรือหลักเส้นทางเดินเรือและจุดเชื่อมต่อความร่วมมือกับเวียดนามในบริเวณนี้เวียดนามเองมีอาณาเขตทางเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือติดกับอ่าวดังกล่าวจึงให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยทางทะเลเช่นเดียวกันนอกจากนี้อ่าวเป่ยปู้ยังเป็นเส้นทางเดินเรือไปยังภูมิภาคต่างๆรวมถึงไทยและประเทศในกรอบความร่วมมือ อาร์ ซี อี พี ทำให้การรักษาความปลอดภัยของพื้นที่นี้เป็นผลประโยชน์ร่วมของทั้งสองฝ่ายการฝึกลาดตระเวนร่วมครั้งที่ สามสิบเก้า จะมีเรือเข้าร่วมฝ่ายละสองลำโดยเน้นการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารการสั่งการและปฏิบัติการร่วมไปจนถึงการช่วยเหลือและกู้ภัยคาดว่าความร่วมมือในลักษณะนี้จะช่วยสร้างความไว้วางใจระหว่างหน่วยยามชายฝั่งของสองประเทศเพิ่มความสามารถในการทำงานร่วมกันเมื่อเผชิญภัยคุกคามหรือความท้าทายด้านความมั่นคงทางทะเลแม้เวียดนามและจีนจะยังมีข้อพิพาททางทะเลในทะเลจีนใต้แต่ทั้งคู่ยังคงร่วมมือด้านความมั่นคงในพื้นที่ที่มีข้อตกลงชัดเจนแล้วเช่นอ่าวเป่ยปู้ซึ่งทั้งสองประเทศได้แบ่งอาณาเขตกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทำให้เวียดนามมองว่าสามารถบริหารความมั่นคงควบคู่กับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้เวียดนามยังยืนยันว่าจะร่วมมือกับจีนเพื่อป้องกันการทำประมงผิดกฎหมายการรักษาความปลอดภัยในการเดินเรือและการคุ้มครองทรัพยากรทางทะเลขณะเดียวกันก็จะไม่ยอมผ่อนปรนต่อการอ้างสิทธิ์ของจีนในพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้อีกที่ The Intelligence